สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ นานาจะมาพาทำท่าที่ลดทั้งหน้าท้อง แล้วก็ลดทั้งก้นไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เราเริ่มจากการตั้งเข่าในท่าคลานค่ะ นี้เราเรียกว่าท่าแมวนะคะ หายใจเข้าค่ะ แอนหลังเงยหน้าคอตึง แล้วหายใจออกโก่งหลังให้สูงค่ะ กดคางชิดอกเขม่วท้องค่ะ หายใจเข้าแอนหลังเงยหน้า หายใจออกโก่งหลังให้สูง กดคางชิดอกค่ะ กลับมาตรงกลาง คราวนี้เรางอเข่าขวามาชิดท้องนะคะ แล้วยืดขาขึ้นไปค่ะ ทำแบบนี้นะคะ ข้างละแปดครั้งค่ะ พร้อมแล้วเริ่มค่ะ หายใจเข้าขึ้น ลง สองค่ะ ลง สามค่ะ ลง หายใจเข้าค่ะ สี่ ลง ห้า หายใจออกลง ยืดขาขึ้นค่ะ หก ลง ขึ้น เจ็ดค่ะ ลง ครั้งสุดท้ายค่ะ ยกขาขึ้น งอเข่ากลับลงมาค่ะ วางขาลง สลับข้าง งอเข่าซ้ายชิดท้องค่ะ หายใจเข้ายืดขาขึ้น แอนหลังค่ะ งอเข่ากลับ หนึ่งแล้วค่ะ ขึ้น สอง สาม ลง สี่ ลง ห้า ลง หก ลง เจ็ด หายใจออกลงค่ะ ครั้งสุดท้ายค่ะ หายใจเข้า แล้วหายใจออกค่ะ วางเข่าลง ต่อด้วยท่าที่สองเลยค่ะ เราตั้งท่าเหมือนเดิมนะคะ เขม่วท้องค่ะ พับขาขวาขึ้นมาด้านหลังค่ะ แล้วยืดขาเหยียดออกไปให้ตรงค่ะ กลับทำแบบนี้นะคะ พร้อมเราไปพร้อมกันเลยค่ะ สิบครั้งค่ะ ยืด พับกลับ หนึ่งแล้วค่ะ ยืด กลับ สองค่ะ ยืด สาม ยืดออกไป สี่ เขม่วท้องไว้นะคะ ห้า ยืด หก ยืด เจ็ด เหยียดขาออกไปค่ะ แด ยืด เก้า ครั้งสุดท้ายค่ะ สิบ แล้ววางขาลง สลับข้างค่ะ พับขาซ้ายขึ้นมาค่ะ ยืดขาออกไปค่ะ พับกลับ หนึ่ง ยืด สอง ค่ะ ยืด สาม ยืดออกไป สี่ ยืดออกไปค่ะ ห้า เหยียดให้ตึง หก ยืด เจ็ด ยืด แปด ยืด เก้า ครั้งสุดท้ายค่ะ สิบ วางขาลง เราตั้งเข่านานนะคะ อาจจะเมื่อยข้อมือค่ะ ลุกขึ้นมาหมุนข้อมือกันนะคะ แล้วเริ่มค่ะ ตั้งเข่าอีกนะคะ หนึ่งท่าค่ะ คราวนี้เรายืดแขนขวาออกไปค่ะ แล้วยืดขาซ้ายออกไปเหยียดให้ตึง งอเข่าเข้ามาแตะกับมือนะคะ แล้วยืดออกค่ะ ต่อด้วยพับขาแล้วบิดตัวเอามือไปแตะเท้ากลับตรงกลาง ทำแบบนี้นะคะ ใครไม่ไหวให้วางเท้าลงไป ใครไหวยกขาขึ้นมาค่ะ พร้อมแล้วเริ่มค่ะ แตะ ยืด บิด หนึ่งค่ะ งอ ยืด แล้วบิด กลับค่ะ สอง งอเข่า ยืด บิด สามค่ะ แตะเข่า ยืดแล้วบิด สี่ค่ะ แตะ ยืด บิด ห้าค่ะ แตะ ยืด บิด หก แตะ ยืด บิด เจ็ด แตะแล้วยืด บิด แปด วางขาลง สลับข้าง ยืดขาขวาออกไปค่ะ เหยียดแขนซ้ายให้ตึง งอเข่ามาแตะ ยืดแล้วบิดค่ะ หนึ่ง แตะ กลับตรงกลาง บิด สอง แตะ ยืด บิด สาม แตะ ยืด บิด สี่ แตะ ยืด บิด ห้า แตะ ยืด บิด กลับ หก แตะ ยืด บิด เจ็ด แตะ ยืด บิด แปดค่ะ วางขาลง หมอบยืดคลายกล้ามเนื้อที่หลังนะคะ จบแล้วค่ะในวันนี้ ใครมีเวลาเหลือหรือมีกำลังเหลือนะคะ ฝึกวนซ้ำอีกสองรอบก็ได้ค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สู้ๆนะคะทุกคน